ตั้งแต่โควิดระบาด ผลประกอบการของบริษัทที่เราทำงานอยู่ ก็แย่ลงเรื่อยๆ เจ้าของบริษัทปิดกิจการกระทันหัน ทิ้งพนักงานนับร้อย พวกเราไม่ได้รับเงินเดือน และไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ ด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ เราไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ สงสัยต้องกลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว แม่จ๋า ผมกลับมาแล้ว ไหว้พระเถอะลูก ทำไมแม่ไอหนักขนาดนี้เนี่ย ไปหาหมอนะแม่ เดี๋ยวผมพาไป ไม่เอาหรอกลูก เปลืองเงินเปลืองทอง ลูกก็กำลังตกงานอยู่ แม่ไม่อยากเป็นภาระของลูก ภาระอะไรกันแม่ ผมเต็มใจนะ แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย ผมมีเงินเก็บอยู่ ผมขอโทษนะแม่ที่ผมต้องโกหก จริงๆแล้วผมเหลือเงินติดตัวอยู่แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น งั้นแม่ยอมไปหาหมอก็ได้ หมอขออนุญาตคุยกับญาติคนไข้เป็นการส่วนตัวหน่อยค่ะ ตกลงแม่ของผมเป็นโรคอะไรฮะคุณหมอ แม่ของคุณเป็นมะเร็งปอดค่ะ โชคดีที่เป็นระยะเริ่มต้น สามารถรักษาได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายสูงเท่าไหร่ ผมก็พร้อมสู้ฮะ ขอแค่แม่ของผมหายก็พอ แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะ แม่ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆนะ ลูกเอ้ยโรคมะเร็งเนี่ย ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยนะ แม่ไม่อยากรักษาหรอก ปล่อยแม่ไปตามกรรมตามเวรเถอะลูก ไม่จ้ะแม่ ผมจะไม่มีวันปล่อยให้แม่เป็นอะไรไปเด็ดขาด ไม่ว่ายังไง ผมก็ต้องหาเงินมารักษาแม่ให้ได้ ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไร ผมก็ยอม โธ่เอ้ยลูกแม่ เรื่องแบบเนี้ยไม่น่าเกิดกับเราสองคนแม่ลูกเลย อย่ากังวลไปเลยนะแม่ ตอนเนี้ยแม่ต้องทำใจให้สบาย กำลังใจสำคัญที่สุด ถ้าแม่ไม่ยอมแพ้ ผมก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ปล้นร้านนี้แล้วกัน ไม่มีตำรวจคอยเฝ้า เราน่าจะรอด อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันแก่แล้ว ผมสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้น ถ้าคุณทำตามที่ผมบอกแต่โดยดี เอาทองเส้นนั้นมากำไลด้วย เร็ว อ่ะ นี่อยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลย ดีมาก แม่จ๋าแม่รอดแล้ว ผมจะเอาทองนี้ไปขายแล้วเอาเงินมารักษาแม่นะจ๊ะ ฉันต้องโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะคุณตำรวจช่วยฉันด้วย มีโจรมาปล้นร้านทองของดิฉันค่ะ คิดว่าทำชั่วแล้วจะหนีรอดเหรอ ถ้าไม่อยากตายก็ยอมมอบตัวเสียโดยดี ผมยอมแล้วฮะ อย่ายิงผมเลย ผมต้องมีชีวิตกลับไปเพื่อดูแลแม่ที่กำลังป่วย โถเอ้ยลูกแม่ ทำไมลูกต้องทำแบบนี้ด้วย ปล่อยให้แม่ตายไปยังจะดีกว่าเห็นลูกติดคุก ผมขอโทษนะแม่ นอกจากจะหาเงินมารักษาแม่ไม่ได้แล้ว ยังออกไปดูแลแม่ไม่ได้อีก ถึงลูกคนนี้จะไม่ดี แต่ว่าผมอยากให้แม่รู้ว่า ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อแม่ แต่ถ้าลูกได้เงินมาจากการปล้นทำให้คนอื่นเดือดร้อน ต่อให้ได้เงินมากแค่ไหน แม่คงไม่สบายใจที่จะรับเงินเหล่านั้นไว้ ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ เพราะผมไม่มีทางเลือก เมื่อลูกทำผิด ลูกก็ต้องรับโทษ แม่จะรอจนกว่าลูกจะออกจากคุก แล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะลูก ผมผิดไปแล้วแม่ ผมขอโทษ ไม่น่าเลย น่าสงสารแม่ลูกคู่นี้จริงๆเลย ไม่มีใครอยากเป็นคนเลวหรอก แต่บางทีสถานการณ์ในชีวิต มันก็บีบบังคับ ให้เขาต้องทำในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าไอ้หนุ่มคนนี้ไม่เดินทางผิด ถึงแม้จะไม่มีเงินมารักษาแม่ แต่ก็คงได้ดูแลแม่จวบจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต